15 พฤษภา 67 วันพุธ วันนี้เรามาขอรับแบบ สมัครสวนะฮะ ที่เขตยานนาวา เขาบอกว่า รับได้ที่เขตของตัวเองเท่านั้น ก็เลย มาดู เอาบัตรประชาชนมานะฮะแล้วก็มารับ เขาเรียกว่าแบบสว2สว3สว4นี่คือสำนักงานเขตยานนาวาที่ ผมมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เป็นเจ้าบ้าน 175/25 ได้นะ
6 โมงเอ้ย6 โมงมีเสียงไฟ สัก
โอ้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีที่ drive golf ด้วยนะ
สองคน
ขอรับฝ่ายทะเบียนชั้นหนึ่งอ๋อได้เพียง นี่ขอเชิญชวน เราอยู่กลุ่มนี้ โอเค นี่อะไรไม่เกี่ยวนะ เขาเฉพาะเขตเราอยู่ในเขตเนาะ
เอาใบสมัครรับเขตไหนก็ได้ครับ
อ้าวโอ้
แต่ว่าตอนที่ไปยื่นสมัครที่20ถึง24อะฮะต้องไปที่เรามีสิทธิ์
ก็คือที่เขตนี้ผมอยู่เขตนี้
คุณพี่ลงมาสองลงเขตนี้ใช่ไหม
ครับ20 ถึง 24
ใช่
แค่นั้นเองเหรอฮะ
4 วันในการยื่นใบสมัคร
โอ้เรากลับมาวันที่23เราก็ต้องแล้วกี่โมงถึงกี่โมง
8:30ถึง4:30แต่ก็ถ้าอยากมาคืออย่าไม่ให้มาเกิน4 โมงครับเพราะว่าบางทีมาแล้วเอกสารมันขาดเราจะได้จัดเตรียมหาให้ท่านทัน
อ๋อ งั้น23เรามาเราต้องมาแล้วล่ะ มาสมัครคือเอานี่ไปกรอกแล้ว23เรามา ถ้าขาดเหลืออะไร24วัน
23เรากลับยัง
เรากลับเช้าตี 5โอเค
แต่อย่าเดี๋ยวติดรายการ
คู่มือสำหรับผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ใช่อันนี้หายาก
เราปิดต้องปิดเขานะ
ใช่
เราเอาตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เขียนชื่อเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เลขบัตร
เบอร์โทร
ผู้แทนไม่ต้องเนาะ
ครับ
นี่ลงชื่อเหรอครับ
ลงชื่อครับ
แล้วก็ช่องนี้เบอร์โทร
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นี่คือแบบฟอร์มใบสมัครของเราครับ จะมีสว2นะ
สว2
ครับแล้วก็สว3สว4
อ๋อนี่เขาพิมพ์มาให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ที่ท่านก็คือจะเป็นสว3กับสว4
อันนี้คือสว
สว2
2อันนี้
ใช่เป็นสว1ชุดใช่
โอเค นี่แล้วก็
อันนี้เรื่องโปรแกรมหน่อยเดี๋ยวเราอบรมกันอยู่ระหว่างอบรม
ได้มาแล้วนะครับ ใช่ไหม เป็นใบสมัครสว2สว3สว4สว1คืออะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ต้องเตรียมตัว กรอกแล้วก็ มายื่นในวันที่ระหว่าง 20 ถึง 24 แต่เราสะดวกวันที่ 23 กับ 24 เราก็จะมาช่วงประมาณบ่าย 2นะครับ มีน้องที่นี่ชื่อเพิ่มพูนกรุดไทย เป็นคนให้พวกนี้เราทั้งหมด น่ารักมากต้องบันทึกไว้เป็นหลักฐาน 19 หรือ 18 นะครับ เรามา สำนักงานเขตยานนาวาเพื่อ ยื่นใบสมัคร เป็นวุฒิสมาชิกนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสมัคร เปิดตั้งแต่ 08:30 ถึง 16:30 ทีนี้เมื่อเป็นวันสุดท้ายเนี่ย แรกๆว่าจะมาตอนบ่ายแต่ว่า มาเช้าไว้ก่อนเผื่อมีอะไรขัดข้อง ขาดเอกสารต้องรีบกลับไปเอาที่ IT Lab เข้ามา หมด ขับกันเร็วเนาะ เขาบอกว่าสมัครกันได้ที่ชั้นบนห้องประชุมเท่านั้น เอกสารก็ เตรียมไว้หมดแล้วนะ ก็ยัง ไม่รู้ว่าราชการเนี่ยบางทีมีขอนู่นขอนี่เพิ่ม มีที่ว่าง เราใส่เกียร์ว่างแล้วกดไป14 3 6เนาะ
40แล้ว
40แล้ว มากลับมาที่ยานนาวาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ต้องให้น็อตมาเซ็นชื่อในฐานะพยาน ว่า อดุลเป็นทนายความมาแล้วเกิน10 ปี
As promise.
มีพยาน ญี่ปุ่นมาด้วยคน
พูดไม่รู้เรื่อง
Soy Nippon. What does mean?
พยานญี่ปุ่น
I am Japanese.
Yes.
Soy Nippon.
วันนี้ น็อตกับอีฟมาด้วยเพราะน็อตต้องมาเป็นพยาน อันนี้ตากล้องของเราวันนี้
แต่กล้องอะไรทำไมไม่
แล้วก็ พยานญี่ปุ่น <laughs> มา เตรียมพร้อมให้ลงมาครับ จะเอะเอามา
ตรงนั้นเขาทำอะไร
ฮะ นั่นนะอันนี้เขาเป็นที่ซ้อมกอล์ฟ เขาก็ตีลูกออกไปลูกมันก็ไม่ออกไปข้างนอกมันอยู่ในตะข่าย
อ๋อ
เขาเรียกว่าที่ drive กอล์ฟ ว้าว
ปลาที่ต่าง
<laughs> มาทางนี้ลูก ห้องปั๊มนมให้นมบุตรนี่ถ้ามาอำเภอเนี่ย มีห้องนี้ให้ด้วย สะดวกอ่ะ นี่ห้องประชุม เรียบร้อยครับ เป็นการสมัครสว ได้เลขที่47นะ อยู่นี่ แล้วก็เสียเงิน 2,500 บาท ครับ นัดให้มารับใบแนะนำตัว วันที่ 5 มิถุนายน ช่วง 8 ถึง 6 นาฬิกา 16 นาฬิกา
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น ไปแนะนำตัว โอเค ถือว่าเรียบร้อยครับ